มันคืองูที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มีการค้นพบในปัจจุบัน และนี่คืองูยักษ์จากประเทศอินเดีย ดินแดนต้นตำรับแห่งวัฒนธรรมเอเชีย ในตำนานฮินดู มีพญานาคนามว่าพญาวาสุกรี ผู้เป็นพญานาคคู่บารมีขององค์พระศิวะ โดยทำหน้าที่เป็นสร้อยสังวาลให้แก่พระองค์ พญาวาสุกรีเคยมีบทบาทสำคัญในตำนานการกวนเกษียรสมุทร โดยใช้ร่างกายอันใหญ่โตพันรอบเขามันทราคีรี โดยมีฝั่งเทวดาจับส่วนหาง และฝ่ายอสูรจับส่วนหัว ให้ลำตัวเป็นเหมือนสายเชือกในการหมุนภูเขาเพื่อกวนเกษียรสมุทร ในเทศกาลนาคาปัญจมีที่จัดขึ้นทุกปีในอินเดีย การบูชาพญานาควาสุกรี ชาวอินเดียเชื่อกันว่าจะช่วยดลบันดาลให้มีความปลอดภัยในการใช้ชีวิต และมีความเจริญรุ่งเรือง เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มีการค้นพบฟอสซิลกระดูกสันหลังของสัตว์เลื้อยคลานปริศนาจำนวน ยี่สิบเจ็ด ชิ้น ที่ขุดพบในเหมืองลิกไนท์ที่เมืองปานันโดรในรัฐคุชราตทางตะวันตกของอินเดีย เริ่มแรกเดิมที ทีมนักบรรพชีวินวิทยาคิดว่ามันเป็นกระดูกสันหลังของจระเข้ ซากกระดูกชุดนี้ถูกเก็บรักษาไว้และนำออกมาศึกษาอย่างจริงจังตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อได้มีการขุดตะกอนดินรอบๆฟอสซิลออกไป พวกเขาจึงพบว่ามันไม่ใช่กระดูกของจระเข้ แต่กลับเป็นกระดูกสันหลังของงู และขนาดของมันน่าทึ่งมากเลยทีเดียว เดปจิต ดัตตา นักวิจัยปริญญาเอก สาขาบรรพชีวินวิทยา จากสถาบันเทคโนโลยีแห่งอินเดีย หรือ ไอ ไอ ที อาร์ และเป็นผู้เขียนหลักของการศึกษานี้ ได้ตีพิมพ์งานวิจัย Science Report ในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ฟอสซิลของงูยักษ์ตัวนี้ได้รับการตั้งชื่อว่า วาสุกรี อินดิคัส ซึ่งคำว่าวาสุกรีมีที่มาจากพญานาคผู้เป็นสังวาลของพระศิวะ และอินดิคัส แปลว่าพบที่อินเดีย วาสุกรีจะเป็นสมาชิกในวงแมสโซอีแด เป็นงูไม่มีพิษ มีลักษณะคล้ายกับงูโบอาในปัจจุบัน มีชีวิตอยู่ในยุคอีโอซีนตอนกลาง หรือประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านปีก่อน จากการศึกษากระดูกสันหลังจำนวน ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนี้ บางส่วนยังคงเรียงตัวอยู่ในตำแหน่งเดียวกับตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ โดยกระดูกชิ้นที่ใหญ่ที่สุดมีความกว้างประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตร หรือ สี่ นิ้ว ดูเหมือนเจ้าของร่างนี้จะมีความกว้างของลำตัวอย่างน้อย สี่สิบสี่ เซนติเมตร เนื่องจากชิ้นส่วนของซากที่ไม่สมบูรณ์ นักวิจัยจึงคำนวณความยาวของมันโดยประมาณที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมตร และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่ง ตัน ด้วยขนาดของวาสุกรี มันจึงเป็นคู่แข่งของงูยักษ์ดึกดำบรรพ์ที่เรารู้จักกันดี นั่นคือ Titanoboa ซึ่งฟอสซิลถูกค้นพบในเหมืองถ่านหินทางตอนเหนือของโคลัมเบียเมื่อปี สองพันเก้า Titanoboa มีความยาวประมาณ สิบสาม เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่ง ตัน มีชีวิตอยู่ในยุค อีโอซีนตอนกลาง ช่วงเวลา ห้าสิบแปด ถึง หกสิบ ล้านปีก่อน ความยาวลำตัวโดยประมาณของวาสุกรีเทียบได้กับความยาวของ Titanoboa แม้ว่ากระดูกสันหลังของ Titanoboa จะใหญ่กว่าของวาสุกรีเล็กน้อย งูขนาดใหญ่เหล่านี้อาศัยอยู่ในมหายุคซีโนโซอิก ซึ่งเริ่มต้นหลังจากยุคไดโนเสาร์สิ้นสุดลงเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน ด้วยขนาดของวาสุกรีทำให้การเคลื่อนที่บนบกนั้นทำได้ยาก เพื่อที่จะหายใจ งูจะต้องยกซี่โครงขึ้น ซึ่งด้วยขนาดที่ใหญ่โตของวาสุกรี มันต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการต่อสู้กับแรงโน้มถ่วง แต่เมื่อร่างกายของมันอยู่ในน้ำ การหายใจและการเคลื่อนที่ของงูยักษ์อย่างวาสุกรีจะทำได้ง่ายขึ้น และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมงูขนาดใหญ่หลายชนิดในปัจจุบัน อย่างเช่นอนาคอนดา จึงเป็นงูที่อาศัยอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่ จากคำกล่าวของนักวิจัย พวกเขามองว่าวาสุกรีเป็นสัตว์ที่สง่างาม มันอาจเป็นยักษ์ใหญ่ที่อ่อนโยน โดยมันจะนอนขดตัวตลอดทั้งวัน และวางส่วนหัวไว้บนขนดตัวอันมหึมาเพื่อสังเกตสิ่งรอบตัว หรือเมื่อยามขยับตัว มันจะเคลื่อนตัวอย่างเชื่องช้าผ่านหนองน้ำ เหมือนกับขบวนรถไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุด เดปจิต ปัตตา กล่าวว่าในบางแง่มุมมันก็ทำให้เขานึกถึงงูยักษ์ในนิทานอย่างเจ้าคา จากเดอะจังเกิลบุ๊กหรือเมาคลีลูกหมาป่า นักวิจัยไม่แน่ใจว่าวาสุกรีกินอะไรเป็นอาหาร แต่เมื่อพิจารณาจากขนาดของมัน มันอาจจะกินจระเข้ด้วย ซึ่งฟอสซิลอื่นๆที่พบในพื้นที่เดียวกัน มีทั้งจระเข้ ปลา และเต่า รวมถึงวาฬดึกดำบรรพ์อีกสองชนิด คือ กุชชิเซตัส และแอนดรูซิเฟียส โดยสภาพแวดล้อมที่วาสุกรีเคยอาศัยอยู่ เป็นภูมิประเทศหนองน้ำใกล้ชายฝั่ง ในช่วงเวลานั้น เป็นช่วงที่อุณหภูมิของโลกสูงกว่าปัจจุบัน ซึ่งด้วยอุณหภูมิที่สูงนั้น อาจมีผลทำให้งูที่เป็นสัตว์เลือดเย็นมีขนาดที่ใหญ่โตขึ้น และนี่คือเรื่องราวของงูยักษ์ตัวใหม่ล่าสุด ที่จะมาโค่นแชมป์ของ Titanoboa สำหรับข้อมูลของมันในตอนนี้ก็ยังมีน้อยมากนะครับ เนื่องจากเพิ่งมีการตีพิมพ์งานวิจัยไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้เอง เนื้อหาในคลิปนี้ทางเราก็นำมาจากเปเปอร์งานวิจัยและบทสัมภาษณ์ ของนักวิจัยผู้ค้นพบเท่าที่มีในตอนนี้ หากข้อมูลตกหล่นอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ